ไปเที่ยวทำบุญนะคะ ทั้งพี่มีวัดละองค์สององค์เองค่ะ ฝันดีกันเนาะค่ะ เผื่อบางทีจะโชคดี ขอบคุณที่แวะมา อาจารย์จรัญอ๋อเหรอคะ เดียวกันกับอาจารย์จรัญ คอมเมนต์ให้ที่ลงคลิปลงอะไรไปกะ เห็นอยู่ตลอดค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อ๋อสิ มันผ่านช้า มันช้าคักนะแม่ค่ะ ถ้าไลฟ์สดนี่มันจะผ่านเร็วว่าซั่นกัน พุทธองค์นี้ทรงยิ่งพุทธคุณ สาธุ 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 มันผ่านช้า มันช้าคักนะแม่ค่ะ ถ้าไลฟ์สดนี่มันจะผ่านเร็วว่าซั่นกัน คนจังหวัดเดียวกันมาเป็นเพื่อนเป็นพี่ ปกติก็ลงแต่คลิปคือกัน ได้ยินบางคนก็ว่า ลงแต่คลิปก็สร้างรายได้ ชัดครับ ขอบคุณ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปตามเช็คเบิ่งเด้อจ้า รู้สึกยังไม่คุ้นๆเนาะค่ะ ไม่รู้ หาเพื่อนคุยสะสมนาทีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามารับชมแวะทักทาย อะไรเอ่ย ส่วนมากเพื่อนที่เข้ามารับชมนะมีแต่ แวะทักทายให้กำลังใจก็ขอบคุณค่ะได้ มาฟังคำกลอนกันนะคะ เพื่อน จะมาใช้ บำรุง ถ่ายเด้อ คืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้อาจจะโชคดีนะคะ หลายๆคนก็ คนจังหวัดเดียวกันมาเป็นเพื่อนเป็นพี่ มาฟังคำกลอนกันนะคะ เพื่อน หนองสูงนะ อยู่บ้านวังนองนะเคยมาเที่ยวอยู่บ่จ้า อยู่ที่วังเทียมเมฆนะ เขาเก็บเป็น กันเด้อค่ะ เพื่อนๆอยู่ไหนกันมั่งคะ สวัสดีเข้ามารับชมนะคะ คำขอค้นหา เหมือนตัวจริงมากเลยค่ะ ที่วัดแม่ชีแก้วก็มี เจดีย์สวยๆงามๆด้วยค่ะ เพื่อนครีเอเตอร์ อยู่ดอนตาล เมืองมุกดาหารก็ไปดูอยู่ค่ะ ไปหา นี่เลยสี่ร้อย ได้ผลจริงเหรอเพื่อนๆอันนี้ครีม แชร์ ให้กับเฟซบุ๊กกัน มันผ่านช้า มันช้าคักนะแม่ค่ะ ถ้าไลฟ์สดนี่มันจะผ่านเร็วว่าซั่นกัน สวัสดีทักทายนะคะ ทานข้าวหรือยังคะวันนี้ ทานข้าวเย็นหรือยังคะ ขอเชิญ สู้ๆนะคะ ถ้าจะลองไลฟ์ก็จะไปให้กำลังใจนะคะแจ้งเวลาด้วยค่ะ คน ถ่ายเด้อคืนนี้ก็ใครให้นอนหลับฝันดีนะคะ พรุ่งนี้อาจจะโชคดีนะคะหลายๆคนก็ ช่วงกลางคืนนี้ก็คนไลฟ์สดหลายเนาะค่ะ หลายๆคนก็แวะหลายๆหาประสบการณ์ มาทักทายเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ อย่าคอมเมนต์ให้นะมันบ่มีบ่เห็นแป้นพิมพ์ค่ะ บ่เห็นที่คอมเมนต์เลยค่ะของพี่นะ รู้ เว้นเสียแต่ใจเราไม่ใคร่ดู ไม่รับรู้รับแก้ให้แก่ ไม่คุ้น สู่เจ้าไป จะให้สู่เจ้าไปอย่างไรกัน ตรงดูให้เป็น คุยทักทายกันด้วย ใครไลฟ์เวลาไหนแจ้งเวลากันนะคะ เคยไปติดตามพระอาจารย์ เพราะว่าทางพุ่น ปีนี้บ่หนาวเนาะค่ะ มาถ่ายคลิปมาอั่นมาเที่ยวค่ะวันนี้ไปทำบุญมาค่ะ เอาบรรยากาศกันไปทำบุญแม่ชีบ่เคยเห็นเนาะ ไม่ผ่าน ไม่รู้ตนรู้ตัวลงชั่ว แวะมาทักทายคุยกันนะคะ ว่าเห็นกันประจำ อาจสิลงคลิปแบบบ่แม่นแนวเดียวกัน ให้ เวลาไปชมคลิปของพี่ก็อยากคอมเมนต์ให้แต่มันคอมเมนต์บ่ได้ มันบ่เห็นที่พิมพ์คอมเมนต์เลย สงสัยจังเลย กำลังใจ เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นเพื่อนกันก่อนเนาะค่ะ หรือจะอาจ มาทักทาย ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้มารับชมทักทายกันนะคะ ก่อน ให้กำลังใจกันวันนี้ขอบคุณนะคะ มาฟังคำกลอนกันนะคะ เพื่อนขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจ กินกำลังใจ เดี๋ยวจะเพิ่มเป็นเพื่อนกันก่อนเนาะค่ะ หรือจะอาจ อะไรเอ่ย ส่วนมากเพื่อนที่เข้ามารับชมนะมีแต่ มันต้องไปหาเยี่ยมบ้านหมู่หลายๆเนาะค่ะ อ่าน้องก็ไลฟ์จบนี่ก็สิไปหาเยี่ยม